ก็กราบสวัสดีสวัสดีผมเป็นพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาว บ้านบกเนาะซึ่งวันนี้แม่นเราอยู่ที่ Savannakhet เนาะซึ่ง เราจะมาอ่านแกะกล่องเครื่อง เฮ็ดน้ำอุ่นของ Panasonic ที่เรา สั่งใหม่นี่เนาะข้อยก็บ่ได้แกะจักเทื่อดอกนี้ก็ยังใหม่ๆเนาะเพิ่น แล้วก็เป็นการอ่านถ่ายคลิปยั่งยืนว่าเรา อิหยังก็เขาเอิ้นว่าสั่งเครื่องแล้วก็ถ่ายอัดวิดีโอไว้เนาะเพื่อเป็นการรับประกันเนาะว่า เราบ่ได้แกะก่อนหรือว่าจั่งใดเนาะ เครื่องก็ บ่ได้แกะอิหยังเนาะ ซึ่งเครื่องเราก็ซื้อมาจากร้านนี้เนาะ นี่ เนาะ ร้าน เครื่อง อ๋อ ซึ่งชื่อร้านอิหยังก็เขาเอิ้นว่า อิหยังชื่อ sender นี่ Planet เนาะ receiver นายประวัติแบงสีเนาะ แต่บัดนี้เราก็จะมา แกะเนาะ ซึ่งเพิ่นหุ้มห่อก็ใช้อัน อิหยัง ที่มันนุ่มๆนี่เนาะ หุ้มมา แล้วก็มันบ่ได้มีกล่องของอันแก๊สอีกชั้นหนึ่งเลยเนาะ ธรรมดาก็มีแก๊สอีกอันหนึ่งเนาะเอามาให้ อันนี้มีแต่แก๊สอันนี้เปล่าๆเลย อันนี้แม่นเครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นเนาะ Panasonic เฮ็ดน้ำอุ่น Panasonic เนาะ DH-3J2 JL2 DH-3JL2 บ่ฮู้ว่าแปลว่าหยังเนาะอันรหัสของสินค้าตัวนี้เนาะ แล้วก็สิมาแกะเลยเนาะบัดนี้ เครื่องนี่อาจจะเป็นเคยแกะมาบ่จักเนาะมันเพราะว่ามันเห็นติดสก๊อตสองเทื่อเนาะ เปิดกล่องออกมาเนาะทำอิฐมันก็สิมี อันนี้ฝักบัวเนาะนี่ ฝักบัวของแถมเนาะ ส่วนอันนี้ แม่น วาล์วเปิดปิดน้ำนั่นเนาะ อันนี้แม่นพุกสำหรับยึดกับผนังห้องน้ำเนาะหรือว่าฝาห้องน้ำ อันนี้แม่นสายฝักบัวนั่นเนาะ เบิดเนาะส่วนตัวนี้มันเป็นโตของ เครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นนะมัน นี่เป็นของแถมจากทางห้างเนาะ เป็นผ้าขนหนูหรือว่าผ้าแพรเนาะ ข้อยก็กำลังอยากได้แพรอยู่พอดีเนาะก็เลยถือว่าดีเติบเนาะเพิ่นเอาให้เนาะขอบใจหลายๆเนาะที่แถมให้เนาะของแถมตัวนี้ ในกล่องมันเบิดแล้วเนาะเหลือแต่โฟมนี่แหละเนาะอยู่ในกล่อง เก็บเข้าคืนเนาะ เครื่องเก็บเข้าคืนก่อนบัดนี้มาเบิ่งในส่วนของตัวเครื่องนี่เนาะนี่เนาะสำหรับตัวเครื่องของมันก็เป็นรุ่น Panasonic เนาะ DH-3JL2 เนาะซึ่งว่าเราซื้อในราคาตัวนี้แม่น 2,700 บาทเนาะในค่ามาฮอดมือเราได้หั้นเนาะ 2,700 บาทเนาะบวกค่าส่ง80 บาทก็เหลือ 2,600 ลบเอาค่าส่งก็เหลือ 2,620 เนาะอันนี้เป็นสวิตช์ปุ่มปิดเปิดเนาะตัวนี้ปิดเปิดไอ้ตัวนี้แม่นปรับความระดับอุณหภูมิเนาะร้อนเย็นตัวนี้เนาะแล้วก็แม็กเนาะไฮส่งสวิตช์2อันแบบซี้นี่ก็ดีบ่ก็มีดีอยู่เนาะเพราะว่าถ้าว่าบ่ได้ใช้เราก็ปิดไว้เลยเนาะสมมุติว่ายามร้อนนี่ก็ปิดไว้เลยเนาะบ่ได้เปิดน้ำอุ่นจักเทื่อเนาะบัดเราอยากเปิดเราก็เปิดจั่งซี้เนาะนี่แม่นสวิตช์อีกอันหนึ่งเนาะมันก็มี2ฮอดสวิตช์เนาะถ้าในนี้แม่น cool zone เนาะธรรมดาว่าความหมายว่าเขตเย็นเนาะและมาเบิ่งทางด้านลุ่มเนาะข้อยก็บ่จักแนวสิเว้าคือกันเนาะข้อยก็เคยหาก็เคยใช้คือกันนี่เนาะอันตัวนี้ก็มีแต่มารีวิวเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดมันเพมันหมุนบ่หรือแนวใดเนาะอันนี้เป็นเกลียวสำหรับเอาน้ำเข้าเอาน้ำออกนี่เนาะซึ่งเกลียวน้ำเข้าน้ำออกนี่ก็อันนี้แม่น input อันนี้ output หมายถึงว่าตัวนี้น้ำเย็นตัวนี้น้ำอุ่นเนาะเกลียวขนาด20มิลนี่เนาะบ่ฮอดชูชีและอันนี้แม่นก๊อกวาล์วสำหรับปิดเปิดน้ำเนาะใส่นี่เนาะและตัวนี้แม่นใส่เบื้องนี้เนาะใส่เบื้องออกเนาะอันนี้ฝักบัวมันเนาะ ฝักบัวนี่บ่สามารถปรับได้เนาะ ฝักบัวนี่เป็นแบบ ใช้อันนั้นแหละวะ เขาเอิ้นว่าแบบบ่สามารถว่าปรับให้มันเป็นน้ำแห้งหรือว่าเป็นน้ำค่อยเนาะ ก็ได้ระดับเดียวเนาะ แต่ก็พอใช้ได้เนาะ ก็บ่ถึงขั้นว่าลุ ถ้าว่าไผอยากได้ของแต่งก็คือต้องได้ซื้อใหม่ <laughs> เท่านั้นเนาะ นี่ก็น็อตสกรูมันธรรมดาปกติเนาะ แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็มีเพียงสั้นๆเท่านี้เลยเนาะ มาอัปเดต มารีวิว มา unbox เครื่อง แล้วก็เป็นตัวการถ่ายคลิปรับประกันไว้เนาะว่าเราแกะเครื่องถูกต้องบ่หรือว่าแนวใดเนาะ โดยรวมแล้วนี่เครื่องบ่ได้รับความเสียหายเนาะ ขนส่งก็ดีเนาะ เครื่องมาก็ไว ถือว่ายอดเยี่ยมเนาะ ถ้าว่าแนวใดมีหยังอยากแนะนำหรือเราว่าควรติดตั้งแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้เนาะ เพราะว่า EP หน้าเราจะพาไปติดตั้งตัวนี้เนาะ ติดตั้งเครื่องน้ำอุ่นเนาะ เราก็ยังบ่เคยติดตั้ง แต่ว่าไปเบิ่งหลายบ่อนที่เขาเฮ็ดหยังก็คล้ายๆกันอยู่เนาะ แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปครั้งต่อไปของเราเนาะ คลิปนี้บ๊ายบายเนาะ พบกัน EP หน้าเนาะ ขอบใจที่รับชมรับฟัง